มันมีม็อบที่มาจากทฤษฎีเขาเรียกว่าทฤษฎีเรดการ์ดนะครับของพรรคคอมมิวนิสต์ในอดีตนะครับที่มาจากต้นแบบนะครับของคาร์ล มาร์กหรือมาร์กซิสที่มีเป็นคนเยอรมนีประสบความสำเร็จมาแล้วในการปฏิวัติจีนในการปฏิวัติรัสเซีย นะครับในการปฏิวัติในเยอรมนีแล้วก็ในฝรั่งเศสนะครับก็มีการนำหลักคิดนี้มาใช้โดยมีหลักที่สำคัญในเชิงทฤษฎีคือ การใช้คำพูดภาษาวาทกรรมเขาเรียกว่า liar การโกหกซ้ำๆจนเข้าใจว่าเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริง นะครับ อ้าง democracy ความทัดเทียมเสมอภาคอ้างประชาธิปไตย นะครับมาทำการต่อสู้นะปลุกคนกันมาชีพคนรุ่นใหม่ลุกฮือขึ้นมาเพื่อล้มล้างคนรุ่นเก่าอ้างว่าเป็นคนดึกดำบรรพ์ภูเป็น เขาเรียกไดโนเสาร์อะไรอย่างเงี้ยนะเป็นวาทกรรมเชิงต่อต้านทั้งนั้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจาก นอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็คงจะเป็นเรื่องของ นะครับ มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่า หกสิบหกทับสองสาม เนี่ย คือต้นเหตุของปัญหา หกสิบหกทับสองสาม เนี่ยเป็นการปล่อย เชื้อร้ายออกจากป่า นะครับจึงเป็นประเด็นทำให้เกิดความวุ่นวาย จากวันนั้น ตราบจนถึงวันนี้ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะว่าเกิดอะไรขึ้นเขาถึงบ่นกันขนาดนี้ถึงเขียนบทความมาแบบนี้แล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
สวัสดีครับมุ่งหน้าดอนเมืองนะครับ คุยกับน้อยได้ บังหน่อยนะบังหน่อย นี่ครับสวัสดีครับรายงานสดครับคนเยอะมากท่านผู้ชม พอดีทดสอบระบบใหม่อยู่ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ นี่ครับมาอยู่ขบวนเดียวกับเพนกวินมาอยู่ด้วยขบวนเดียวกับเพนกวินครับเพนกวินปลาใสอยู่
รถยนต์คุณลุงคนนี้เขาก็ได้โพสต์ข้อความนะครับบอกว่าคำสั่ง หกสิบหกทับสองสาม ต้นตอของปัญหาการเมืองไทยอ้างเชื้อร้ายออกจากป่า นะครับเขาชื่อว่าพัฒนเดชอาสาสรรพกิจหรือณเดชน์ นะครับเป็นสื่อมวลชนด้านยานยนต์นะฮะผู้เชี่ยวชาญด้านรถยนต์โดยโพสต์ข้อความผ่าน Facebook เรื่อง หกสิบหกทับสองสาม โดยมองว่า คำสั่งดังกล่าวเป็นต้นตอมาจากความวุ่นวายของปัญหาการเมืองนะครับมีเนื้อหาดังนี้ ข้อความต่อไปนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของข้าพเจ้าเป็นความคิดเห็นที่ไม่มีหลักวิชาการ ไม่มีหลักฐานอะไรมาอ้างอิง ความคิดเห็นไม่ได้มีเจตนาต่อว่าต่อขานไกล เพราะในเวลานี้ที่แตกต่างนะครับในสถานการณ์ที่แตกต่างคนที่ตัดสินใจย่อมคิดเอาเฉพาะเหตุการณ์ในช่วงเวลานั้นๆมาเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจ ต่างจากผมที่ใช้เหตุผลที่ผ่านพ้นมานานมาเป็นองค์ประกอบในการแสดงความคิดเห็น เหตุการณ์ ในไทยทุกวันนี้มีคนต่างวัยมีความเห็นที่แตกต่างกันผู้คนใน สถานศึกษาระดับอุดมศึกษามีความคิดเห็นที่ไม่ได้ เข้ากันไม่ได้ นะครับกับคนสูงวัยส่วนใหญ่ มีวิเคราะห์นักวิชาการมากมายออกมาแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนี้มาจาก อย่างอื่นอย่างนั้นอย่างนี้คราวนี้ผมขอแสดงความคิดเห็นของผมบ้าง ในความคิดเห็นของผมคือมีต้นเหตุมาจากคำสั่ง หกสิบหกทับสองสาม อันโด่งดัง ครั้งนั้นประเทศไทยเรามีเหตุการณ์การต่อสู้ทั้งความ เชื่อและการต่อสู้ด้วยอาวุธ นะครับ เกิดขึ้นหลายพื้นที่ในของประเทศไทยมีคนไทยบาดเจ็บล้มตายกับทุกฝ่าย นะครับที่มีการศึกษาคนที่มีการศึกษากลุ่มหนึ่งหนีเข้าป่าบางคนก็เตลิดไปถึงต่างประเทศแล้วก็ไปเพาะบ่มเชื้อความคิด ชาวบ้านที่ห่างไป ภายใต้แนวคิดป่าล้อมเมือง จนกระทั่งมีนักคิดทางทหารได้คิดมาตรการที่เรียกว่า หกสิบหกทับสองสาม ขึ้นมา เป็นการเรียกร้องให้ฝ่ายที่ต่อสู้อยู่ในป่ากลับคืนมา เข้าเมืองโดยไม่มีความผิดเพื่อให้กลับมาเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยร่วมกัน คำสั่ง หกสิบหกทับสองสาม ได้ผลดีมีคนออกจากป่ากลับมาเข้าสู่เมืองมากมายจนทำให้การเมืองเข้าสู่ทาง อาวุธยุติลงแทบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด แต่ในทางปฏิบัติแล้วนะครับต้อนรับคนกลับจากป่าแม้มีการวางแผนเอาไว้ ทางวัตถุแต่ไม่ได้มีการวางแผนในทางปฏิบัติจิตวิทยาเอาไว้จริงจัง จึงมีการดึงศัตรูที่เคยปฏิบัติการป่าล้อมเมืองไปเผชิญ ไปเปลี่ยนแผนยุทธวิธีมาเป็นกองซ่องสุมกำลังในเมืองเพื่อล้ม เมืองนะครับ โดยเห็นได้จากนักศึกษานักวิชาการนักคิดนักการเมืองนักปลุกระดมทางการเมืองหันออกมาจากป่านะครับมาซ่องสุมกันในมหาวิทยาลัยในฐานะผู้สอนมาซ่องสุมในสื่อหลายสำนักในฐานะคนเดือนตุลาคม ที่เป็นนักคิดนักเขียนหลายคนกลับมาในฐานะนักการเมืองนักก้าวหน้า คนกลุ่มนี้นะครับมาจากป่าสู่เมืองแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาปลูกฝังทางความคิด เสกเป่าความเชื่อแนวคิดของตนเองใส่คนรุ่นใหม่ในเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ไม่มีการศึกษาคนที่มีการศึกษาดีๆสูงๆพ่อแม่ ที่มีคนเป็นอายุเท่าเทียมก็กลับมาเข้าเมืองและรู้เท่าทันจึงไม่คิด ระแวงอันใดเพราะยังคิดเห็นกับสมัยที่ตนเองศึกษาอยู่ นะครับ การศึกษามหาวิทยาลัย ที่บ่มเพาะความรู้โดยหารู้ไม่ว่าเป็นความรู้พิษที่ถูกบ่มเพาะเอาไว้อย่างเนิ่นนาน นะครับฝ่ายด้านนักการทหารก็คิดว่าศึกนี้สงบราบคาบไปแล้ว เพราะแนวคิด หกสิบหกทับสองสาม มาจากนักคิดการทหารจึงปล่อยวางและประมาทในการศึกที่ก่อตัว คุกกรุ่นอยู่อย่างเงียบๆวันนี้เมืองไทย มีคนรุ่นใหม่ถูกเพาะบ่มจากเชื้อร้ายถูกกลับออกมาจากป่าภายใต้คำสั่ง หกสิบหกทับสองสาม มากขึ้น เราจึงเห็นการแสดงความคิดเห็นในสังคมแตกแยกไปอย่าง เป็นทุกวันนี้ จนอยากที่จะ ที่ยากที่จะประสานได้และต้องการที่จะแก้ไขระยะยาวยังคงใช้วิธีการกำจัดปลวกด้วยการทำลายรังปลวกเท่านั้น แต่ทั้งนี้ แมลงเม่า ที่บินออกจากรังปลวก เดียวกันก็ทำใจได้ก็ต้องทำใจได้ หากว่ารังปลวกต้องถูกทำลายไป เพื่อสร้างรังใหม่ที่เข้มแข็งขึ้นมาแทนที่ ก็เป็นความแสดงความคิดเห็นของท่าน นะครับซึ่งจริงๆเรื่องนี้มีเรื่องสลับซับซ้อนนะฮะหลายเรื่องเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องกลับมาและกลับมาปลูกฝังทางความคิดเป็นสิ่งที่ถูกต้อง นะครับเรื่องของปัญหา หกสิบหกทับสองสาม เรื่องของคอมมิวนิสต์ที่ยังคง มีการเคลื่อนไหว นะครับมีการปลูกฝังทางความคิด นะฮะที่ กูรูชื่อดังเนี่ยนะฮะคือชื่ออะไรนะฮะชื่อ พัฒนาเดชเนี่ยพูดถูกต้อง นะครับส่วนบอกว่าทหารคิดขึ้นมาแล้วทหารคิดว่ามันจบราบคาบแล้วอันนี้ไม่ถูกต้องเนี่ยผมจะมาอธิบายในเชิงงานสังเคราะห์ให้ทราบ เรื่องคนเข้าป่าเนี่ย อธิบายตั้งแต่ต้นเลย ปัญหามันเกิดจากอะไร นะครับปัญหามันเกิดจาก สงครามเวียดนาม สงครามเวียดนามประเทศไทยนะตอนนั้นจอมพลถนอมกิติขจรได้มอบ สนามบินที่ชื่อว่าอู่ตะเภา นะครับให้กับสหรัฐอเมริกาในการทำสงครามเวียดนามแบ่งแยกเวียดนามเป็นเวียดนามเหนือเวียดนามใต้ นะครับตอนนั้นก็มีนักรบรับจ้างหนึ่งในนั้นก็มีลุงจำลองศรีเมืองก็เป็นนักรบรับจ้าง ไปรบในเวียดนามนะครับในเหตุการณ์ในอดีตต่อมามีกลุ่มประชาชนลุกฮือขึ้นมาต่อต้าน นะครับจอมพลถนอมกิติขจร นะครับก็เป็นที่มาให้มีการยกเลิก นะครับสนามบินอู่ตะเภาสหรัฐอเมริกาจึงพ่ายแพ้สงครามในสงครามเวียดนามแต่ก่อนจะเกิดเหตุการณ์นั้น จีน ไม่ยอม นะครับจึง นะฮะมีการสนับสนุนกลุ่ม พรรค นะฮะก็เรียกพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศลาว พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย พรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามขึ้นมา เพื่อทำการต่อสู้กับสหรัฐอเมริกาเพราะกองทัพสหรัฐอเมริกากำลังรุกเข้าสู่จีนจากเวียดนามกำลังเข้าสู่จีน จากเหตุการณ์ในครั้งนั้น จึงมีกลุ่มที่เรียกว่าผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ โดยมีการเอาหัวหน้าชนเผ่าที่ชื่อว่าชนเผ่าชาวเขาที่ชื่อว่าชาวเขาเผ่ามงไปทำการฝึกที่ปักกิ่ง โดยใช้สถานีวิทยุนะครับในการสื่อสารคลื่น เอช เอฟ ที่ชื่อว่าสถานีวิทยุปักกิ่ง นะครับในการส่งสัญญาณในการก่อวินาศกรรมก่อการร้ายโจมตี บีบเพื่อให้ไทยนะครับยกเลิกฐานทัพอู่ตะเภา นะครับตอนนั้นก็ให้คอมมิวนิสต์จีนรุกทางหนึ่งอีกทางหนึ่งก็รุกไทย นะครับยกเลิกสนามบินอู่ตะเภาจนกระทั่งประชาชนคนไทยทนไม่ไหวลุกฮือขึ้นมาขับไล่จอมพลถนอมกิติขจรจอมพลประภาสจารุเสถียร แล้วก็มีการยกเลิกสนามบินอู่ตะเภาสหรัฐอเมริกาจึงพ่ายแพ้สงคราม นะครับในเวียดนามนะครับนี่คือหลักก่อนนะ พอเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้น นะครับ ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่สิบสี่ตุลานะครับที่ขับไล่จอมพลถนอมจอมพลประภาส กลุ่มจีนที่สนับสนุนพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนะครับก็มีการตั้งกองกำลังผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ขึ้นมานะครับก็ไปวางแผนปลุกม็อบ นะครับในการต่อต้านรัฐบาลเพิ่มเติม นะครับในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เจ้าที่เข้าทำการปราบปรามพอทำการปราบปรามสิ่งที่ตามมาคือคนกลุ่มนี้ที่อ้าง ทัดเทียมเสมอภาคประชาธิปไตย นะครับ เสรีภาพพลาดอนภาพและประชาธิปไตยเนี่ยปรากฏว่าหนึ่งในนั้นคือสมศักดิ์เจียมธีรสกุลและจิตรภูมิศักดิ์ จึงหลบหนีเข้าร่วม กับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์จึงเป็นที่มาของการหลบหนีของนิสิตนักศึกษาเข้าป่าจับอาวุธ การต่อสู้ที่ยาวนานหลายปี ในยุคของพลเอกเปรมติณสูลานนท์เริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมาพลเอกเปรมติณสูลานนท์เนี่ยมาเป็นนายกรัฐมนตรีมีพลเอกชวลิตยงใจยุทธเป็นผู้บัญชาการทหารบก นะครับ ตอนนั้น ก็ได้มีการออกมาตรการแก้ไขปัญหาหลังจากที่ทำสงครามวางพื้นที่ต่างๆเป็นพื้นที่สีแดงพื้นที่สีชมพูพื้นที่สีเขียวขึ้นมานะครับเพื่อทำการปราบปรามต่อมามาตรการที่ชื่อว่า หกสิบหกทับสองสาม ของพลเอกเปรมติณสูลานนท์แล้วมอบให้พลเอกชวลิตยงใจยุทธเนี่ย ไปทำการเจรจานะครับก็ไปเจรจาในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งผมเดินทางไปดูมาหมดในฐานทัพของคอมมิวนิสต์เดิมเนี่ย ไปทำการเจรจามาหมดไปทำการเจรจาในพื้นที่ต่างๆจนเป็นที่มาของ โครงการที่ชื่อว่า หกสิบหกทับสองสาม ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์มาเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย ใครกลับมาได้มาเรียนหนังสือนะครับใครกลับมาได้มาทำงานนะคนสองกลุ่มก็จะเป็นคนสองกลุ่มหลักๆคือหนึ่งเป็นชาวบ้านธรรมดาเลย นะครับ ทางการก็มอบเงินให้จำนวน สามแสน บาทที่ดินให้สามไร่นะครับในการทำกินปัจจุบันได้รับไปเรียบร้อยในยุคของพลเอกประยุทธ์ถามว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ทำไปหรือยังแก้ปัญหาหรือยังเขาแก้ไปแล้วเขามอบให้ ในช่วงที่มีการรัฐประหารก็เรื่องของ หกสิบหกทับสองสาม แก้ไปละผมเคยอธิบายเรื่องนี้ไปแล้วเขาก็ทำไปแล้ว นะครับเรื่องปัญหาคอมมิวนิสต์ที่อยู่ตามป่าชาวเขาเผ่าม้งปัญหาต่างๆจึงสิ้นสุดลง นะครับมีปัญหาอยู่บ้างที่ชาวเขาเผ่าม้งไปร่วมกับ กลุ่มคนเสื้อแดงซึ่งเขาหารู้ไม่ว่าจริงๆแล้วคือผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์แล้วทำตัวเป็นพรรคการเมืองและนักการเมืองนี่เขาไม่รู้ผมไปถามมาแล้วไม่รู้ นะครับ นั่นคือหลัก ต่อมานะครับคนเหล่านี้อีกส่วนหนึ่งก็ไปเป็นนักการเมืองหนึ่งในนั้นคืออะไรจตุรนต์ฉายแสง นะฮะเป็นต้นหมอมิ้ง ภูมิธรรมเวชยชัย นะฮะ ขอไปมีหมอมิ้งคนหนึ่งแล้วก็มีภูมิธรรมอีกคนหนึ่งเวชยชัย นะครับก็ไปอยู่ในพรรคฝั่งเสื้อแดงพรรคเพื่อไทยพรรคทักษิณ นะครับเป็นผู้วางแนวคิดใช้หลักคิดนี้ในการเคลื่อนไหวมาโดยตลอดนะไม่ใช่เพิ่งมาก็ทำมาโดยตลอด นะครับเขาก็ยอมรับว่าเป็นแนวคิดต้นๆก็มีธิดาถาวรเศรษฐ์เหวงโตจิราการ ก็เป็นแนวร่วมกลุ่มคนตุลาแหละอย่างที่เขาพูดถูกแล้วเนี่ยที่อาจารย์เขาพูดเนี่ยถูกแล้ว นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเข้ากลับเข้ามาปลูกฝังทางความคิดหนึ่งในนั้นคือใครสมศักดิ์เจียมธีรสกุลเนี่ยไปอยู่ที่มหาลัยธรรมศาสตร์ นะครับก็ถูกต่อมาก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับ ถามว่าความรู้สึกของเขาตอนนี้เขาบอกไม่มีวิชาการอ้างอิงจริงๆหลักก็ถูกนะคือหนึ่งการปลูกฝังทางความคิดการครอบงำทางความคิดจนกลายเป็นอุดมการณ์ นะครับพอเป็นอุดมการณ์จากการชุมนุมโดยสงบก่อการจลาจลการก่อการร้ายและสงครามกลางเมือง อันนี้คือทฤษฎีเลยทฤษฎีหลักเลย นะครับในการเปลี่ยนแปลงนะครับทฤษฎีของคนคนหนึ่งแล้วกันนะไม่อธิบายไม่บอกชื่อ นะครับผมเอามารวบรวมแล้วสร้างเป็นทฤษฎี หาข้อสังเคราะห์ใหม่ไม่ใช่วิเคราะห์นะสังเคราะห์ใหม่ว่าหลักก็ทำแบบนี้นะครับในการเปลี่ยนแปลง แล้วก็วิธีการแก้ไขจะแก้ยังไงผมก็อธิบายให้หุ้นส่วนทราบทุกครั้ง <coughs> นะครับคนที่เป็น นักศึกษายุทธศาสตร์ทางการเมืองพูดฟังปุ๊บเขาเข้าใจเลยอ๋อเข้าใจแล้วเขาไม่ถามเมื่อก่อนนี่มาถามผมมากนะนักศึกษายุทธศาสตร์การเมืองเมื่อก่อนพอเรียนครบห้ารอบปุ๊บ ตอนหลังก็ไม่เขาถามเขาเข้าใจละ เข้าใจมากขึ้นอ๋อมันเป็น ยุทธวิธีแบบนี้แพ้แน่นอน นะครับสำหรับฝ่ายต่อต้าน ตอนนั้นเนี่ย มันก็เกิดการปลูกฝังทางความคิดนะครับบอกว่าทหารที่คิดแผนเนี่ยคือในยุคพลเอกเปรมติณสูลานนท์เนี่ยเขาบอกว่าคิดว่าทุกอย่างจบแล้วไม่จริงนะ ไม่จริง ผมเป็นคนหนึ่งที่ได้รับทราบมาใน ทีมที่ทำงานเรื่องนี้เลยตั้งแต่ต้นผู้หลักผู้ใหญ่สอนมาเลย นะครับบอกว่าเรื่องนี้มันยังไม่จบปัญหาที่บานปลายมาทุกวันนี้ก็เพราะว่า หกสิบหกทับสองสาม มันไม่จบเพราะ ตอนนั้นเนี่ย ปรากฏว่าพลเอกชาติชายชุนวันอยากเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับก็ให้วีระ ปัจจุบันเขาชื่อวีระกรานเนี่ย จัดม็อบเข้ามาจะขับไล่พลเอกเปรมพลเอกเปรมจึงไม่รับตำแหน่งต่อ พอไม่รับตำแหน่งต่อเสร็จ ก็ได้มาเป็นองคมนตรีในภายหลัง นะครับแล้วก็รับการแต่งตั้งเป็นรัฐบุรุษแล้วก็เป็นประธานองคมนตรี จากนโยบายของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ตอนนั้นมันยังไม่จบไงมันยังไม่จบเลย ที่ดิน นะครับเงินมันยังไม่ได้ให้ นะครับตอนนี้มายุคพลเอกประยุทธ์ตอนรัฐประหารเนี่ยนะฮะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ห้าสิบเอ็ด ก็ให้ไปละ ก็ทุกอย่างม็อบสังเกตว่าม็อบชาวบ้านที่มีในช่วงคนเสื้อแดงที่มาเผากรุงเทพหายไปละ นะครับแต่ตอนนี้ มันมีม็อบที่มาจากทฤษฎีเขาเรียกว่าทฤษฎีเรดการ์ด นะครับของพรรคคอมมิวนิสต์ในอดีต นะครับที่มาจากต้นแบบนะครับของคาร์ล มาร์กหรือมาร์กซิสที่มีเป็นคนเยอรมนีประสบความสำเร็จมาแล้วในการปฏิวัติจีนในการปฏิวัติรัสเซีย นะครับในการปฏิวัติในเยอรมนีแล้วก็ในฝรั่งเศสนะครับก็มีการนำหลักคิดนี้มาใช้โดยมีหลักที่สำคัญในเชิงทฤษฎีคือ การใช้คำพูดภาษาวาทกรรมเขาเรียกว่า liar การโกหกซ้ำๆจนเข้าใจว่าเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริง นะครับ อ้าง democracy ความทัดเทียมเสมอภาคอ้างประชาธิปไตย นะครับมาทำการต่อสู้นะปลุกคนกันมาชีพคนรุ่นใหม่ลุกฮือขึ้นมาเพื่อล้มล้างคนรุ่นเก่าอ้างว่าเป็นคนดึกดำบรรพ์ภูเป็นเขาเรียกไดโนเสาร์อะไรอย่างเงี้ยนะเป็นวาทกรรมเชิงต่อต้านทั้งนั้น ลุกฮือขึ้นมา สิ่งรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ยังไม่ได้ทำและเป็นปัญหาอยู่ณปัจจุบันที่ผมพูดหลายครั้ง ก็คือเรื่องต้องไปแก้ที่การปลูกฝังทางความคิด ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงศึกษาธิการไม่ว่าจะเป็นกระทรวงอุดมศึกษาธิการเอ่ออุดม อุดมศึกษา นะครับที่รับผิดชอบโดยคุณหญิงกัลยาโสภณพานิชนะครับที่รับผิดชอบโดยอาจารย์อเนกเหล่าธรรมทัศน์เนี่ย ยังไม่ได้ทำ คือดำเนินการตั้งคณะกรรมการกลางขึ้นมาเพื่อดำเนินการสอบสวนเอาผิด กับบุคคลที่เป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขโดยเฉพาะครูอาจารย์ ยังไม่มี พอยังไม่มีปุ๊บ คนเหล่านี้ก็เกิดการลุกฮือในมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับซึ่งมีระเบียบอยู่แล้วนะ ว่าครูอาจารย์ข้าราชการอยู่นอกระบบในระบบจะต้อง ศรัทธาในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขเท่านั้น และในรัฐธรรมนูญก็ระบุชัดเจนนะประเทศไทยปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขจะเปลี่ยนแปลงการปกครองมิได้ นะครับถ้าเขาไม่ศรัทธาขัดหลักต่อรัฐธรรมนูญจึงมีความจำเป็นต้อง ถูกตั้งกรรมการสอบสวนและพ้นออกจากตำแหน่งวิธีการง่ายมากก็เพียงตั้งกรรมการสอบสวนขึ้นมานะครับให้ตรวจสอบอาจารย์ที่ปลูกฝังทางความคิดในลักษณะดังกล่าว พ้นไปจากตำแหน่งอาชีพหน้าที่นั้นก็เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาส่วนใครกระทำความผิดตามกฎหมายก็ดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับอันนี้สามารถทำได้ไหมสามารถทำได้ นะครับแต่ไม่ทำ นะพอยังไม่ทำเนี่ยเขาก็เลยมาบ่นนี่ไงว่ามันเปิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นอย่างนี้ขึ้น จริงๆในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองตอนนี้มันไม่ได้มีอะไรมากหรอก นะสิ่งที่เราได้พบได้เห็นได้เข้าใจ มันเป็นเพียงสงครามที่เรียกว่าสงครามไซเบอร์ ที่มีสามกองบัญชาการสำคัญที่มีจักรภพเป็นแขอยู่นอกประเทศ ประสานงานกับนายใหญ่ในประเทศผ่านสองพรรคการเมือง พรรคการเมืองสีส้มพรรคการเมืองสีแดงแค่นั้นเอง ปลุกปั่นยุยงผ่านโซเชียลมีเดีย จากนั้น เข้าสู่กระบวนการเคลื่อนไหวทางการเมืองปลูกฝังทางความคิดครอบงำทางความคิดจนกลายเป็นอุดมการณ์จากนั้นก็จัดการชุมนุม แล้วก็ ก่อการจลาจลแล้วก็เข้าสู่กระบวนการก่อการร้าย นะครับเขาใช้สงครามที่เรียกว่าสงครามไซเบอร์ ในการเดินเกมนี้อยู่ นะครับเวลาใครพูดกับผมบอกเนี่ยเพื่อนผมเด็กผมน้องผมนะครับ อยู่ในจังหวัดโน่นนี่นั่น มันเปลี่ยนความคิดมันคิดอย่างนั้นแล้วมันจะออกมามันเข้าใจอย่างนั้นอย่างนี้นะครับก็เพราะเขาได้รับสื่อไง สื่อจากไหนสื่อจากสงครามไซเบอร์คืออะไรการโกหกโกหกซ้ำๆสังเกตว่าจะเข้าบุกวังเนี่ยจะเห็นตัวละครสองตัวอยู่ต่างประเทศนายใหญ่ โผล่ขึ้นมา จะโผล่ขึ้นมาโดยอัตโนมัติจะเห็นสมศักดิ์มีการเคลื่อนไหวเขาทำไมเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองจะเห็นเนี่ยปิยบุตรเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองเพื่อให้เกิดความรุนแรงแต่ ความจริงแล้วมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงมันนิดนิดนิดหยิบเดียว นะครับ ปัญหา หกสิบหกทับสองสาม นะครับเป็นต้นเหตุของปัญหาใช่ไหมไม่ใช่ ต้นเหตุของปัญหามาจากยุคที่ไทยยอมให้อู่ตะเภา นะครับเป็นฐานทัพในยุคจอมพลถนอมจอมพลประภาสจารุเสถียรให้กับสหรัฐอเมริกาในการทำสงครามเวียดนามตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ปัจจุบันอู่ตะเภา ผมเคยเรียนบอกไว้ตอนนี้สหรัฐอเมริกาไปใช้ของฟิลิปปินส์ไปบีบให้ฟิลิปปินส์แลกกับวัคซีน ไปขู่ตูเตอร์เต้เพื่อจะเอาขึ้นศาลโลก นะครับเรื่องของการลากฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เรื่องการปราบปรามยาเสพติด นะครับประเทศไทยอู่ตะเภาตอนนี้เป็นอะไรอู่ตะเภาก็ปรากฏว่าเป็นสถานีพาณิชย์ไปเรียบร้อยแล้ว สำหรับอู่ตะเภา นะครับสิ่งเหล่านี้ กำลังเกิดขึ้น จึงเรียนหุ้นส่วนเพื่อทราบนะนะว่าจริงๆมีที่มาที่ไปมาสลับซับซ้อนคุณลุงเขาก็โอเคนะเขาไปเล่าประวัติศาสตร์ให้ฟังผมก็มาเล่าเพิ่มเติมว่าที่มาที่ไปในเชิงงานวิเคราะห์มันเป็นยังไงงานสังเคราะห์มันเป็นยังไงและผลต่อไปจะเป็นยังไง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เทิดทูนธงไทยด้วยลมหายใจสำนึกรักชาติเพื่อความเป็นไทยยืนหยัดสืบต่อไปตราบนานเท่านาน เพื่อให้คนไทยเป็นคนไทยทั้งจิตวิญญาณคืนสู่ความเป็นชาติพันธุ์ที่อยู่กันด้วยเอื้ออารี เชื่อมั่นศรัทธา รู้รักและสามัคคี อยู่อย่างจงรักภักดี ต่อสิ่งที่ควรเทิดทูนโดยการตอบแทน ด้วยการสำนึกรู้คุณ อภัยแบ่งปันเกื้อหนุน หยัดยืนเคียงข้างความดี ใต้ธงพื้นนี้คือที่เราถือกำเนิดจึงควรแก่การชูเชิดสูงค่ายิ่งกว่าชีวิต จำให้ขึ้นใจความหมายของธงพื้นนี้คือสิ่งที่คนไทยมี และเป็นเจ้าของร่วมกัน เชื่อมั่นศรัทธา รู้รักและสามัคคี อยู่อย่างจงรักภักดี ต่อสิ่งที่ควรเทิดทูนโดยการตอบแทนด้วยการสำนึกรู้คุณ อภัยแบ่งปันเกื้อหนุน หยัดยืนเคียงข้างความดี ใต้ธงพื้นนี้ คือที่เราถือกำเนิด จึงควรแก่การชูชาติ สูงค่ายิ่งกว่าชีวิต จำให้ขึ้นใจ ความหมายของธงพื้นนี้ คือสิ่งที่คนไทยมี และเป็นเจ้าของ ร่วมกัน